สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง หายไปนานป้ายหายเลยทุกคน ป้ายความรักแบ่งตามธาตุหายไปเลยนะคะ โอ้หวังว่าทุกคนยังไม่ลืมกันนะอ่ะมาดูกันดีกว่า ว่าแล้วก็ความรักจะเป็นยังไงบ้างธาตุดินนะคะ ครึ่งหลังตุลาคมนี้ ผีจะหลอกหรือเปล่า <laughs> เทศกาลฮาโลวีนนะ ผีจะหลอกไหมทุกคน ผีไม่หลอกคนหลอกหรือเราหลอกตัวเอง หลอกตัวเองดีกว่าเนอะ <laughs> เริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะ ครึ่งหลังตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกัน มาดูนะคะว่าสถานการณ์ธาตุดินคนมีแฟน ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ทะเลาะกันมีปัญหานะคะ มีความคิดขัดแย้ง แต่ก็คิดถึงคิดวนคิดซ้ำหรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ อยากจะทำอะไรมีความฮึดฮัดฮึดฮัดนะคะ แต่คนนั้นเขาก็ดูนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา อาจจะอยู่ในโหมดขี้อายก็ได้ แต่ความสัมพันธ์เราก็เหมือนเริ่มต้นกันใหม่ตกตะกอนกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้ว ในใจของเราก็รู้สึกว่าอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อันไหนแก้ไขได้ก็อยากจะแก้ไขนะคะ อยู่ในโหมดจริงจังแล้วก็ค่อนข้างซีเรียส คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎ พิจิกมีน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ คือมันเหมือนแบบเราอยู่ในโหมดที่จริงจังนะคะ เราก็รู้สึกว่าหงุดหงิด จุกจิกในหัวใจเนี่ย ความคิดขัดแย้งชวนทะเลาะกัน แต่ฝั่งนั้นเขาแบบดูนิ่งดูเย็นดูเฉยๆนะคะ <laughs> ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับชาวธาตุดินว่ายังไงบ้าง แฟนชาวธาตุดิน ตัวคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะคะ แล้วก็ คุณทำให้เขาตื่นรู้ คุณเป็นคนที่ปลุกให้เขาตื่นในยามเช้า <laughs> ให้ไปทำงานหรือเปล่า 9 ถ้วย 1 ถ้วย คุณเป็นคน support เขานะคะ support ทั้งความรู้สึก ทำให้เขารู้สึก ชีวิตเนี้ยมีแต่ความสุข คุณเป็นคนรักที่จริงใจ เป็นความรักแท้ของเขานะคะ 1 ถ้วยที่เขาสัมผัสได้ เป็นความรู้สึกที่ดีๆ ในตัวของเจ็ดไม้บางทีเนี่ย คุณก็คือขยันมากเลยนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะเอาใจใส่เขาด้วยแหละ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือเป็นคนที่พูดแล้วสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขามากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ friendly ด้วยนะ ตัวเขาก็มองว่าคุณมี FC แฟนคลับ มีเสน่ห์ มีคนรักคนชอบคุณอยู่ ถึงแม้บางทีเขาจะทำเป็นเหมือน พยายาม ไม่ spoil ในตัวของอีโก้คุณนะไม่ spoil ให้คุณแบบหลงตัวเอง เพราะว่าคือเขากลัวคุณจะเหลิงนะคะ เดี๋ยวจะกดเขาไง เขาก็รู้ว่าคุณนะมีเสน่ห์ แต่เขาแบบไม่อยากชี้โพงให้กระรอกนะคะ ไม่อยากสอนจระเข้ว่ายน้ำ <laughs> ทีนี้มาดูนะคะว่า เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุดินครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะถูกพัฒนาขึ้น อวยยศอวยตำแหน่ง เข้ามาเอาอกเอาใจออเสาะนะคะ หาข้าวหาปลา มีบรรยากาศโรแมนติก มีการเดินทางมาหาหรือว่ามีการพูดคุยกันตลอด ถึงแม้ว่า จะต้องเดินทางไปทำงานด้วย แต่ก็ติดต่อคุณตลอดนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้เนาะ10 เหรียญอยู่กันเป็นครอบครัว ดูแลในเรื่องของการเงินหรือทำธุรกิจอะไรร่วมกันนะคะ มีแนวโน้มของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเขาที่จะมีต่อคุณในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้นะ โมเมนต์ความเป็นแฟนเนี่ยมาเต็ม บางคนดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ทีนี้มาดูบทสรุปความรักความสัมพันธ์ ชาวธาตุดินคนมีแฟนครึ่งหลังตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ อัศวินถ้วย The Star 8 ถ้วย Six of Cups 6 ถ้วย ความรักบางคนดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีกุมลัคนากุม ครึ่งหลังนี้นะคะ เรารู้สึกอยากง้ออยากเอาใจ มีความรู้สึกนุ่มนวลละมุนอยู่ในตัวคุณเองนะคะ หวังดีปรารถนากับเขา ช่วงจังหวะครึ่งหลังนี้คุณกับเขาอาจจะห่างไกลกันนะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้เราห่างไกลกัน ก็มีความคิดถึงห่วงใยกันเสมอ บางคนอาจจะเป็นความรักที่เป็นห่างไกล 6 ถ้วยคิดถึงปรารถนาดีต่อกันยังผูกพันกันตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าหนทางจะมาพรากเราออกจากกันแต่เราสองคนก็ยังผูกพันกันตลอด The Star ช่วงจังหวะห่างเนาะห่างเพื่อรอที่จะพบเจอมีความน้อยใจด้วยนะในตัวของ8ถ้วยแม่หมอขอดูก่อนว่าที่ห่างไปเพราะอะไรนะคะ ขอดูในตัวของแต่แบบบรรยากาศไพ่มันโอเคนะมันค่อนข้างโอเคแม่หมอก็ว่ามันจะอยู่ในบรรยากาศของความโรแมนติกนะ8ถ้วยที่ห่างไกลเพราะอะไร มีการเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจหรือขยับขยายในตัวธุรกิจต่อยอดในเรื่องของหน้าที่การงาน เนี่ย บางคนเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่แล้วนะคะ ต่างประเทศหรือว่าเป็นคนที่ต้องทำงานเดินทางไปมาบ่อยๆด้วย ขอดูข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเหมือนที่หัวใจไม่เคยหยุดเต้น ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคุณก็ตาม เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ คุณคือคนเดียวที่ฉันมองสนใจแค่คุณคนเดียว บางคนอาจจะมีการน้อยใจก็ได้เนาะ มีการน้อยใจแล้วก็ห่างจากกัน ไม่ได้ติดต่อกันเนี่ยงอนนะคะ เขางอนเรื่องอะไร เนี่ยอีโก้ การทะเลาะกัน การเอาแต่ใจตัวเองนะคะ การพูดจาไม่รู้เรื่องหรือความใจร้อนก็ได้นะ บางคนอ่ะเพิ่งคบกันไง แล้วทีเนี้ยเวลาพูดอะไรไปหรือทำอะไรไปก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงกันข้ามเขาจะคิดมากหรือรู้สึกอะไรยังไงนะคะ ความสัมพันธ์มีผิดพลาดอะไรบ้างแต่แก้ไขกันได้ ยังมีแรงดึงดูด ยังมีความสนใจที่มีต่อกัน ความสัมพันธ์จะถูกพัฒนาขึ้น เรียนรู้กันและกัน เนี่ยความสัมพันธ์ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มต้นมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การยังปรับตัวเข้าหากันไม่ได้นะคะ คำพูดการกระทำอาจจะมีผล ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ซิว่าความรักจะเป็นเช่นไร คนมีแฟนนะคะ ธาตุดิน ครึ่งหลังตุลาคมนี้ Talking จะมีการพูดคุยกันนะคะ มีความสนใจให้กันและกันอยู่ มีการแชทหาการคุยกันอยู่ตลอดเนี่ย มันเป็นความผูกพันถึงห่างไกลกัน แต่ว่าเรายังมีเครื่องมือติดต่อสื่อสารกันได้ ขอให้ธาตุดินคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ธาตุดิน คนโสด ครึ่งหลังตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน คนโสดธาตุดิน ขอดูก่อนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นิ่งเงียบรักษาบาดแผล แต่ก็มีคนเข้ามานะ หรือว่าเราอาจจะไปรู้สึกชอบใครก็ได้ ประทับใจในใครก็ได้ มีคนแบบ น่าสนใจเข้ามา แต่อาจจะไม่ได้มาจีบเรา <laughs> มาเดินผ่านให้เราหวั่นไหวหรือเปล่า แฮงแมน ยังรอคอยคนเก่าหรือคนที่เราแอบชอบอยู่นะคะ หรือคนที่เราคุยกันอยู่ หรือใครบางคนที่ไม่ชัดเจนนั่นแหละ เราก็อาจจะยังรออยู่ The Hermit ทบทวนความหลังที่ผ่านมาเศร้า ยังไม่พร้อมจะเปิดใจมีความรักด้วยบางคน ยังคิดถึงแฟนเก่าความเจ็บปวดเก่าๆ หรือคนที่เราคุยอยู่ ซึ่งดูเหมือน เงียบนะคะ ไม่ได้ตอบบางคนอาจจะบล็อกกันไปเลยก็ได้ สำหรับบางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้ที่เกี่ยวข้องราศีกันลัคนากัน ดูเงียบๆนิ่งๆเนาะ คิดถึงเรื่องเก่าๆ ทีนี้ มาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับ ชาวธาตุดินคนโสดบ้างนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง คุณโฟกัสงาน ทำตัวเองให้ดูดีนะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีสมุนเนี่ยเข้ามาชอบคุณนะ มีใครบางคนแอบชอบคุณ ชื่นชมในตัวคุณ แต่เขาจะไม่ได้แสดงตัวออกมานะคะ เพราะว่า หลายๆอย่างเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณ โอเค ในใจของคุณอาจจะยังคิดถึงใครบางคนที่ทิ้งไปเทไปก็ได้ ลึกๆแล้วมันมีความรู้สึกเศร้าเสียใจนะ แล้วทีนี้ใครบางคนที่ชอบคุณน่ะ หรือมีประเด็นกับคุณน่ะ เขาอาจจะห่างหายไป เขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตก็ได้ การงาน การเงิน รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ช่วงจังหวะนี้จีบยากอะ คนโสดธาตุดินนะคะ เนี่ย ชอบใครก็อยากได้อะไรที่มันเป็นที่สุดนะคะ รูปร่างหน้าตาฐานะการเงินหรือการศึกษาอะไรดีประมาณนี้นะคะ คนเข้ามาจีบก็จีบยากอยู่ มีกำแพงที่สูงพอสมควร ดังนั้นคนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ คนที่เคยมีประเด็นอะไรกับคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขาเข้าถึงคุณได้ยากขึ้น แล้วสำหรับใครที่เป็นความสัมพันธ์ มามาหายหายคนคุยกัน เขาก็มีปัญหาในชีวิตของเขานะ แล้วตัวคุณเองก็ต้องการอะไรที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดมาแบบไม่ชัดเจน มาแบบขมุกขมัว มาแบบเอาคุณไว้เป็นขนมกินเล่นน่ะ คุณไม่รับนะคะ การติดต่อระหว่างคุณทั้งคู่ก็ยากพอสมควรอยู่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณโดนเอาเปรียบมาพอสมควรละ The Magician มีการติดต่อสื่อสารพูดคุย คุยเป็นเพื่อนกันในหลายๆคนที่เข้ามา แล้วก็ช่วงจังหวะนี้อาจจะพบเจอคนเยอะมากเป็นพิเศษนะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานที่จะต้องติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ The Tower สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าเราอาจจะรู้สึกโกรธใครอยู่ก็ได้ โมโหใครอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะจับโป๊ะความลับอะไรบางอย่างอาจจะแตกออกมา มีใครบางคนที่หมกเม็ดนะคะ เก็บซ่อน ในเรื่องของความจริงไว้ มีการเริ่มต้นการติดต่อสื่อสารใหม่ๆ คนเข้ามาใหม่ๆ กับคนที่ เนี่ย อันนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ กับคนที่ก่อนหน้านี้เข้ามาหาคุณน่ะ คนโสด ความลับมันอาจจะแตกก็ได้ แล้วตัวเขาเองก็ทำอะไรหลายๆอย่าง ผิดพลาดนะคะ ปิดบังคุณ เหมือนเขาเข้ามาหลอกคุณน่ะ แต่ตอนนี้คุณจับได้ เขาก็เลย รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยนะคะ รู้สึกว่าเขาทำความผิดกับคุณแหละ แล้วคุณก็จับได้นะคะ เขา <laughs> มันเหมือนคนทำผิดแล้วโดนจับได้ ไม่ได้เกิดจากการสารภาพของเขานะคะ เกิดจากการที่คุณจับได้นะคะ ดังนั้นการขอกลับเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่คุยกันใหม่ ในตัว Justice บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ขอเวลาก่อนนะคะ หรือค่อยๆดูก่อน มีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นด้วย บางคนอาจจะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันอังคาร ราศีตุล ลัคนาตุลก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วอีกนัยยะหนึ่งมันหมายถึงว่าคนโสดอะ มีประสบการณ์แบบโดนหลอกหรือว่าโดนเทอะไรมาเยอะนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ต่อไปอะจะไม่รีบเปิดละ จะค่อยๆดูนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้แบบเจอคนเยอะ มีการเริ่มต้นรู้จักคนใหม่ๆเยอะขึ้น มันพ่วงมาจากเรื่องการงานด้วยแหละนะคะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์ธาตุดิน คนโสดจะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง 9 ถ้วย 8 ไม้ The Devil ค่ะ The Emperor ครึ่งหลังนี้คนโสดธาตุดิน มี FC แฟนคลับมีคนเข้ามาให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ความรักรายล้อมเราไปหมดเลยอะเรา friendly นะคะ มีคนเข้ามา แล้วก็มีคนส่งข้อความเข้ามา หรือว่าพบเจอความรักจากการงาน หรือด้วยความบังเอิญ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้อง อาจจะหมายถึงในเรื่องของการสื่อสาร มีใครบางคนคลั่งรักคุณมากๆนะคะ The Devil ปรารถนาในตัวคุณ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องราคานะคะ มีความต้องการ มากๆนะคะ โหยหาขี้หึงขี้หวงมีหมดเลยนะคะ รวมถึงตัวเราด้วย เราอาจจะไปตกหลุมรัก ตกหลุมพรางใครก็ได้นะคะ The Emperor ในเรื่องของความรักอะเหมือนว่า อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีฐานะมีตำแหน่ง หน้าที่การงานสูงๆกลุ่มราชการได้ด้วยเนาะหรือคนที่มีอำนาจนะคะต่างประเทศได้ด้วยความรักที่แตกต่างวัยก็ได้นะ ยังไงนะคะ ตัวเราเองเกี่ยวกับความรักอะ เราก็มีความรู้สึกว่าอยากได้ใครมีคนคนนี้คนที่เข้ามาให้ระวังในเรื่องของความลุ่มหลงนะคะ แล้วตัวเราก็อาจจะมั่นหน้ามั่นโหนกด้วยว่า ยังไงเขาก็ต้องเป็นของฉันยังไงเขาก็ต้องยอมฉัน <laughs> อันนี้ก็ต้องแบบว่า ระวังโดนหลอกนะ <laughs> รักเกียรติรักศักดิ์ศรีด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้จะทำอะไรก็ดูหน้าที่การงานตำแหน่งตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเสียเครดิตชื่อเสียงเอาบางคนเกี่ยวข้องกับราศีมังกรลัคนามังกร The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษได้ด้วยนะคะ อันนี้คนโสดเนาะมีเข้ามาทีเนี้ยแม่หมอดูในตัวของ คนที่แบบ คบกันไม่มีสถานะสินะคะว่าบทสรุปความรักเป็นยังไงบ้าง มีการไปแอบสืบแอบส่องเขาอีก <laughs> เขาเองก็ได้รับความสนใจนะคะ The Star รอเวลาพบเจอกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคน มีการคุยกันบ้าง แต่ว่าเป็นแบบกักๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยอะไร ความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนหยุดนิ่ง มีการห่างกัน คือไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆอะ แต่ว่ายังส่งข้อความ ยังพูดคุยกันอยู่ หรือว่าในสถานะนี้นะคะ ต่อให้ทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนแฟน แต่ความสัมพันธ์ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ หลบซ่อนอยู่ ต่างคนต่างอยู่ ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรนะคะ แล้ว ฝั่งนู้น มีโหมดอยากจะจริงจังไหมนะคะ ช่วงจังหวะนี้กับคุณเนาะ หรือแบบอาจจะรอเวลาก็ได้เนาะ มองว่าอย่างนั้นนะคะ มันมีในเรื่องของ ผลประโยชน์อะไรอยู่อะที่มีร่วมกัน ถามว่ารักว่าชอบไหมก็รักชอบ แต่ว่ามันเด่นในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ที่มองกันถึง เรื่องเงินทองหรืออนาคตก็ตาม แล้วก็อัศวินดาบช่วงจังหวะนี้ คุยดีๆไม่ได้หรอกไปถามอะนะคะ ไม่ได้คำตอบชวนทะเลาะนะคะ แล้วก็ เหมือนว่าตอนนี้ เหมือนคบกันไปก่อน มาดูในส่วนของข้อความสิ ความรักให้กับคนโสดนะคะ ธาตุดินมีอะไรบ้าง รักที่ดีคือการรักตัวเอง ฉันแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว บางคนบอกเลิกบอกถอยห่างนะ ในตัวของ The Star นะคะ ใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยต้องคิดละ ความเจ็บปวดทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นน้ำตาทำให้คุณกล้าหาญอกหักจะทำให้คุณฉลาดขึ้น รอเวลาที่จะกลับมาพบกันอีกครั้ง อันนี้ข้อความให้กับคนโสดนะคะ ทั้งสองสถานะเลย สถานะมี สถานะไม่ชัดเจนเนี่ย แล้วก็คนโสด หรือเราจะแยกไปเหมือนเดิมดี แม่หมอก็ไม่แน่ใจนะมาดูในส่วนของการ์ด Oracle สิ ให้กับคนโสด Backstabbing ระวังการถูกแทงข้างหลัง การถูกแบล็กเมล์นะ ให้ระวังนะคะ ดูเกียรติดูศักดิ์ศรีตัวเองด้วย บางคนก็อาจจะมาหลอกลวงคุณหรือเปล่าในตัว The Devil เนี่ยนะคะ บางคนทักทายเข้ามารีบสารภาพรักกับคุณ บอกตามหาคุณมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ล่อลวงคุณต่างๆนานานะคะ ให้ระวังการคบซ้อน หรือไปดิวกับใครที่เจ้าชู้ หรือให้เรามัดระวังในเรื่องของการถูกแบล็กเมล์ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ขอหนึ่งใบนะ ครึ่งหลังตุลาคมนี้ Wedding Ring แหวนมั่น บางคนน่ะ อาจจะเคยเป็นคู่กันมาหรือเปล่านะคะ ในอดีตชาติหรือว่าในชาติปัจจุบันก็ได้ แล้วก็ Page of Pentacles อาจจะมีแหวนให้ก็ได้นะคะ หรือของขวัญอะไรให้ก็ได้ เป็นตัวที่แบบเหมือนแทนจิตใจ ที่มอบให้กับคุณนะสำหรับบางคนนะคะ หรือบางทีมันอาจจะ ไม่เชิงว่าเป็นแหวนก็ได้ อาจจะเป็นคำพูดหรือคำสัญญาก็ได้นะคะ หรือของขวัญบางอย่างที่เราเคยได้ในแต่ก่อนจากเขา มันอาจจะเชื่อม ใจเราทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอยู่ก็ได้ ด้วยความที่มันมีสองถ้วยอยู่ตรงเนี้ย แม่หมอก็มองว่าน่าจะยังรักกันอยู่นะ ยังรักแล้วก็ปรารถนาดีต่อกันอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องรอในเรื่องของความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง แล้วก็บางคนอาจจะเพิ่งรู้จักกันแล้ว ในความสัมพันธ์นะช่วงจังหวะนี้มันมีเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหาเยอะแยะไปหมดนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันเพิ่งจะมีเข้ามา แล้วก็มันมีปัญหาที่จะต้องจัดการ มีในเรื่องของความหึงความหวงอะไรแบบนี้ด้วยแหละ ขอให้ธาตุดินมีความสุขสมหวังในความรัก เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ